สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นต้มเขียดครับพี่น้อง ใส่ผักแยงหอมๆเลยครับ กับผักชี แล้วก็มะขามครับพี่น้อง แล้วก็ได้แจ่วมานำ ส้มผักเสี้ยนครับพี่น้อง เอ้า เว้าหลายอย่างครับพี่น้อง ยัดจังเลยครับ มาแซ่บบ่าวต้อมกันครับ คือเก่าครับพี่น้อง ข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆครับ มาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว กัมพูชา เวียดนาม ทั้งไกลทั้งไกล มาแซ่บบ่าวต้อมครับ โอ้ย ต้มเขียดพี่น้อง หอมแบบปลาแดกขนาดพี่น้อง แจ่วได้ถ้วยน้อยพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งแจ่ว โอ้ย คำเขาซ้ำถ้วยแจ่วพี่น้อง โอ้ สามตัวครับพี่น้อง เขียดสามตัวพอดีครับพี่น้อง ส้มบ่พอพี่น้อง ส้มคัก ผักกะแยงพี่น้อง แซ่บคักขนาดพี่น้อง เมนูอีสานบ้านเฮา ต้มเขียดใส่ผักขะแยงนา หอมๆเลยครับ แล้วก็แจ่วส้มผักเสี้ยน อุ้ย เข้ากันคักพี่น้อง ครับ ถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมูมมามจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ถ้าไผมักคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ